ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเจ้าแห่งกิจกรรมก็ว่าได้เมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเมืองไทยสไมล์คลับก็มีการจัดกิจกรรมในเดือนแห่งคุณพ่อเดือนธันวาคมแบบนี้ ให้ลูกค้าครับพาคุณพ่อไปทานมื้อสุดพิเศษที่ซูชิเซกิครับ โดยเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน โดยเมืองไทยสไมล์คลับ ได้จัดกิจกรรม Special Dining มื้ออร่อยกับคุณพ่อที่เซกิ ที่สมาชิกของเมืองไทยสไมล์คลับ ผู้โชคดีจากการร่วมกิจกรรมลุ้นรับสิทธิ์ทาง เอ็ม ที แอล Click Application ควงคู่คุณพ่อมาฉลองเต็มอิ่มนะครับในบรรยากาศแห่งความสุขณร้านเซกิ สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานนะครับภายในร้านนะครับก็ลูกค้าก็ได้ลิ้มรสกับเมนูหลากหลาย พร้อมวัตถุดิบระดับโอมากาเสะคอร์สพิเศษสำหรับคนพิเศษที่ครบทั้งรสชาติ คุณภาพแล้วก็การบริการครับ สมาชิกเมืองไทยสไมล์คลับสามารถติดตามกิจกรรมรวมถึงสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ได้ที่เมืองไทยสไมล์คลับ คัดสรรมาเป็นพิเศษครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์และก็ตอบโจทย์ทุกความหลากหลาย ทุกความต้องการเพิ่มเติมคลิกได้ที่ เอ็ม ที แอล Click Application ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สอบถามข้อมูลได้ที่ หนึ่งเจ็ดหกหก กด สี่ เมืองไทยประกันชีวิตและศูนย์บริการลูกค้าทั่วประเทศครับ
คุณผู้ชมเองที่เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ก็สามารถตรวจเช็คสิทธิประโยชน์กันได้เลยค่ะ